ท็อปแรงค์โปรโมชั่นได้เปิดเผยกำหนดการใหม่ของไฟระหว่าง อีไลเดอร์ อัลวาเรสกับโจสมิธและไฟระหว่างโฮเซ่ รามิเรสกับวิกเตอร์ พอร์ทอนโดยไฟระหว่างอีไลเดอร์ อัลวาเรสกับโจสมิธซึ่งเป็นไฟคัดเลือกหาผู้ท้าชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทจะชกกันในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ในขณะที่ไฟชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทและแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทระหว่างแชมป์โลกอย่างโฮเซ่ รามิเรสกับวิกเตอร์ พอร์ทอนจะชกกันในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นั่นเองโดยที่ทั้งสองไฟจะเป็นไฟที่รายการทางท็อปแรงกลับมาจัดในคืนวันเสาร์หรือเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาในประเทศไทยหลังจากที่นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสทางท็อปแรงก็ได้จัดการแข่งขันในคืนวันอังคารและวันพฤหัสบดีมาโดยตลอดนั่นเอง ข่าวที่สองไทสันเป็นต่อรอยโจนเป็นที่แน่นอนแล้วว่าไอออนไมค์ ไทสันอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทสามสถาบันจะขึ้นชกโชว์ในกำหนดแปดยกกับรอยโจนจูเนียร์อดีตแชมป์โลกสี่รุ่นเพื่อนร่วมชาติในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ที่คาสันในแคลิฟอร์เนียโดยนายมัวริซิโอสุไลมานประธานสภามวยโลกก็ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าผมรู้สึกดีใจที่จะได้เห็นการพบกันของสองนักชกระดับตำนานอย่างไมค์ ไทสันและรอยโจนและเข้าใจว่าจะเป็นการชกโชว์เพียงเท่านั้นซึ่งจะไม่นับเป็นสถิติการชกมวยสากลอาชีพของทั้งสองคนแต่อย่างใดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับไฟต์นี้ก็คือสุขภาพของนักมวยทั้งคู่ที่ต่างมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีด้วยกันแล้วซึ่งเขาก็เชื่อว่าคณะกรรมการควบคุมการแข่งขันกีฬาแห่งแคลิฟอร์เนียก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของทั้งคู่มาเป็นอันดับแรกโดยการชกของคู่นี้นั้นจะมีขึ้นในกติกามวยสากลกำหนด แปด ยกใช้นวมขนาด สิบสอง ออนซ์ซึ่งใหญ่กว่านวมของนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทปกติที่ใช้ขนาด สิบ ออนซ์อย่างไรก็ดีทั้งคู่นั้นจะไม่ได้สวม head guard แต่อย่างใดนอกจากนั้นยังมีรายงานว่าดิจิทัลแพลตฟอร์มแห่งหนึ่งยอมจ่ายเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐเพื่อให้ได้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของมวยรายการนี้ที่จะมีการดำเนินการถ่ายทอดสดในแบบ Pay-per-view ให้แฟนมวยได้ชมกันที่บ้านกันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นมีรายงานข่าวว่าการชกในไฟต์นี้ไมค์ ไทสันได้รับการชูให้เป็นต่อทางรอยโจนจูเนียร์ราวๆ สามจุดห้า ต่อ หนึ่ง หรือ เจ็ดต่อ สอง ด้วยกันนั่นเอง ข่าวที่สาม อเล็กซานเดอร์ โพเวชกิน พูดถึงดิลเลียนไวท์ว่า เขาไม่ใช่โอกาสสุดท้ายของผม โพเวชกิน อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทวัย สี่สิบ ปี ได้กล่าวว่าเขาเองจะชกมวยสากลต่อไปอีกหลายปีอย่างแน่นอน และ fight ของเขากับดิลเลียนไวท์แชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี ในรายการของแมตช์รูม boxing ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ไม่ใช่โอกาสสุดท้ายของเขาบนสังเวียนสู่แชมป์โลก โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า นี่ไม่ใช่โอกาสสุดท้ายของผมแน่ ผมยังมีไฟในตัวอยู่เต็มเปี่ยม คอยดู fight ต่อไปของผมได้ รอบนี้ผมเตรียมตัวมาดีมาก ฟอร์มการชกของผมจะต้องออกมาสวยงาม ถูกอกถูกใจทุกอย่าง ไม่ต้องสงสัย โพเวชกินกล่าว